เหี้ย
โทรศัพท์เปียกอย่าเหนือเดี๋ยวโดนอ่ะเดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโทรศัพท์เปียก อย่า พอก่อนพอก่อนลูกพอก่อนพอก่อนพอก่อน
ไอ้ทองดีอยากลงน้ำไหมอ่ะ
ปล่อยมันไม่เอาไม่วิทย์ใส่อาลูกวิทย์ไปทางอื่นวิทย์ไปทางอื่น
นี่นะนี่นะ สนุกกันใหญ่เลย
เดี๋ยวลื่น เดี๋ยวลื่นเล่นดีๆ
สนุกกันใหญ่อ่ะ สนุกกันใหญ่เลย
ถึงไหมตีนถึงพื้นปะไม่ถึงไม่ถึง
ถึงดิ ถึงดิ
ไม่ถึงน้องเหนือดีๆลูก
มันเป็นอีกเจ้า
ดีๆเสียนตำก้นเลยเดี๋ยวเหอะโอ้ยโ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 อเคโอเคโอเคโอเคเอานั่งดีๆนั่งดีๆนะนั่งดีๆนะ
ขอแป๊บนึงนะ อีกแป๊บเดียวเอง ขาถึงตีนแล้วนะ
ไม่ถึงของอายังไม่ถึงเลย
ถึงแล้วดิ
อย่าวิดใส่นะอย่าวิดใส่นะไม่วิดใส่ไม่วิดใส่
น้ำก็จะแห้งแล้วนะ
ไปไหนแล้วทองดีไปไหนละ
ไม่รู้นะเนี่ย
อย่า ทองดีมานี่ลงมาแล้วอย่า ไม่วิดวิดไปทางอื่นวิดไปทางอื่น นั่นเดี๋ยวตก ขึ้นมานั่งดีๆนั่งขยับมานี่ ขยับมา ขยับมาขยับมาเออ
สนุกกันใหญ่อะ
ทองดีมานี่มา
ไอ้ตังอยากจุ่มขา
เร็ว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 ทองดีมาเร็วมาเร็ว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 โอ้โหมองไปบนฟ้าพวกจะล่อนกไปบนฟ้า นกอยู่บนฟ้าจะกินนกเลยเหรอทองดี
ไอ้ทองดีจะกินนก
อย่าวิดน้ำใส่อานะ
ไม่อ่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกลูก
เดี๋ยวจะวิชาไปทางอื่น
ทางนี้มานี่มาแล้ว
ทั้งหลายหายไปหมดแล้ว
เล่นดีๆ
เหมือนสระน้ำปาร์ตี้ของเราเลย
สระน้ำปาร์ตี้
ว้าวจักรวาลมาก
เดี๋ยวฟ้องยายเหนือเล่นน้ำ มาทองดีมาเร็วๆๆอย่าเดี๋ยวทองดีไม่กล้ามาน่ะเห็นไหมมันไม่กล้ามาเลยทองดีมาเร็วมาหาแม่มา มาดิมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วๆมานี่มาทองดีมาเร็ว อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวทองดีไม่มา มาแล้ว โอ้ย
ไปมาแล้ว
มันกลัว